สาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อย่าถ่ายทางนี้ถ่ายทางนี้เหมือนนี่นี่ให้ท่านสว
พี่หนุ่ยก็เห็นไหมคะเดี๋ยวมันจะบัง
ที่เรากำลังจะไป ครับ
ครับผม
ให้ให้ให้ได้ของด้วยนะครับ เป้าหมายก็คือให้ให้ถ่ายเห็นสิ่งของ
นี้ฝั่งนี้ของเยอะ
ยืนหัวเขายังไง โอ้ โอ้พี่ว่างนักเนี่ยนักนักอะไร โอ้
จะจบไหมเอาละเร็วนะ
ไอ้ลูกคนนี้ข้างๆกันหนีไง เนาะ เดียวเลย
นี่นะครับ
เอานะครับ
ครับผมขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ครับ
ของกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ลูกครับหนึ่งสองสาม
นะครับวันนี้ก็ นะครับก็ เรา ได้ ของบริจาคไปรอบจังหวัดนะครับที่ จังหวัดสุรินทร์ในล็อตที่หนึ่งแล้วรถ หกล้อหนึ่งคัน นะในล็อตที่สองเนี่ยเราจะไปที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับเป้าหมายเราอยู่ที่วิไล เทคนิค กันทรลักษ์นะครับซึ่ง ขณะนี้เนี่ย ก็มีการพูดคุยแต่ว่าสภาวะ ที่จะให้ ผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยตาม แม่ทัพยังยังไม่ให้อนุญาต เพราะว่าสถานการณ์ต้องไปเคลียร์ ไปเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนคิดว่าน่าจะเป็น ไม่น้อยกว่าสองสัปดาห์นะครับที่ต้องอยู่ในศูนย์พักพิงในข้อมูลที่ศูนย์พักพิง วิไลเทคนิคกันทราลักษณ์นะมียอดจำนวนผู้ผู้ที่ อยู่ในศูนย์ประมาณ สามพันกว่าคน นะครับตอนนี้ก็ถือว่าขาดแคลนเรื่องของเครื่องใช้นะครับน้ำอุ่น อาหารนะครับเราก็ไปสมทบแล้วส่วนที่สองผมเองก็จะจะไปที่ วิไล การอาชีพ ศรีขอรภูมิสุรินทร์ก็คือเป็นทางผ่านนะทางผ่านของศรีขอก็จะมีอยู่ประมาณพันคนนะครับที่อยู่ในศูนย์เพราะนั้นในสองจุดนี้เราก็จะทยอยแบ่งเป็นสองชุดนะชุดชุดเล็กๆก็จะเอาลงที่สุรินทร์เพราะว่าเราช่วยเหลือไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ชุดชุดใหญ่ที่เราจะไปก็จะลงที่ศรีขอแต่ถ้าทาง ท่านสบ ว่าง จริงๆแล้วผมเป็นขบวนที่จะไปพรุ่งนี้นัดหมายแล้วน่าจะมีอยู่ประมาณ สิบวิไลที่จะเดินทางไปด้วยแต่ว่า ผมเองก็จะเข้ากรุงเทพแล้วผมก็จะ ขับรถตามไป นะครับก็คิดว่าถ้าทีมงานที่ที่จะไปด้วยก็ก็ไปกับขบวนได้ ซึ่งเราจะปล่อยคาราวานประมาณสาม ครับ ที่เก้าโมงเช้า นะวันนี้คือว่ามาเฉพาะท่านสวเนี่ยก็เต็มแล้ว ของเต็มรถแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนวิจัยแล้วก็บุคลากรก็ ฝาก น้ำใจฝากการช่วยเหลือตรงนี้ฝากท่าน วิสัยท่านผู้อำนวยการสจนะครับไป ประชาชนที่เดือดร้อนก็ขอให้ท่านเองแล้วก็คณะนะครับ ไปกลับปลอดภัยนะครับเมื่อวานก็ให้ คณะสื่อที่อยู่ว่าถ้าใครจะไปก็ตามที่ ทางวิทยาลัยแจ้งนะครับในส่วนก็ ก็
หนึ่งสองสาม
ขอท่าชีวะหน่อยครับ
ครับผม
ท่าชีวะครับ
ครับผมหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้เลยนะคะขอก็ได้เลยครับผมพร้อมนะคะหนึ่งสอง